ธนาศรีสัมพันธารักษ์ เพ็ชรยิ้ม หัวหน้าภาควิชาภูมิสถาปัตยกรรม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ในฐานะที่ทำงานวิชาการนะคะ ที่ภูมิใจมากๆหน่อยก็คือ เราเขียนหนังสือเกี่ยวกับงานภูมิทัศน์สำหรับชีวิตประจำวันของทุกๆคนเนี่ยค่ะ ก็ตั้งแต่ทำงานมาก็เกือบ สามสิบ ปี เขียนไปเขียนเอง เขียนร่วมกับผู้อื่นมากกว่า สิบห้า เล่มอะค่ะ แต่ว่าเล่มล่าสุดที่เขียนไปเรื่องสวนบำบัดเนี่ย อันนี้หลังจากเขียนเสร็จแล้วเนี่ย feedback ดีมาก ก็มีคนที่สนใจเรื่องนี้มากขึ้น แล้วก็มีคนที่เข้ามาติดต่อสอบถาม คุยกันเรื่องนี้ต่อเนื่องกัน แล้วก็รวมทั้งมีคนมาช่วยให้ไปเป็นที่ปรึกษาไปทำงานออกแบบให้ด้วย ก็คือ ถ้าถามว่าประสบความสำเร็จไหม ก็ส่วนตัวคิดว่าประสบความสำเร็จพอสมควรค่ะ จริงๆ ระหว่างที่สอนก็ออกไปทำงานร่วมกับชุมชน งานที่ทำต่อเนื่องยาวๆมาเลยก็ทำร่วมกับโรงพยาบาลชุมชนของรัฐเนี่ยค่ะ หลายแห่งเลย แล้วก็เอาประสบการณ์มาเขียนหนังสือด้วย แล้วก็ล่าสุดที่ทำอันนี้จะเป็นอีกงานหนึ่งก็คือทำร่วมกับทางอุทยานธรรมชาติสวนพฤกษศาสตร์สิริรุกขชาตินะคะ ที่ศาลายามหิดล อันนั้นเราไปปรับตัวสวนสมุนไพรให้เป็น Sensory Garden ที่ทุกๆคนเข้าไปใช้งานได้ อันนี้ก็คือเป็น เป็นสวนที่เข้าไปช่วยบำบัดทั้งสุขภาพกายใจได้ค่ะ ด้วยสาขาวิชานะคะ ภูมิสถาปัตย์เนี่ยเราทำงานข้างนอกอาคารพื้นที่ภายนอกเป็นหลักเลย เพราะฉะนั้นมันเอื้อที่เราจะต้องไปข้องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเกือบทุกสิ่งเลยอ่ะ ทีนี้เราก็คุยกับเด็ก แล้วเด็กยุคนี้ง่ายมาก เพราะว่าเขาเห็นปัญหาสิ่งแวดล้อมชัดมาก ถ้าเทียบกับยุคเรา ยุคเรายังสงสัยสงสัยมีปัญหาไหมไม่มี แต่ยุคนี้เห็นชัดว่ามีปัญหา เพราะฉะนั้นเราคุยกับเขาได้ว่าสิ่งที่มันผ่านมาในอดีต ตั้งแต่ตอนช่วงที่เราไม่นานเนี่ย ช่วงที่เราเป็นเด็กเนี่ย แป๊บเดียวมาถึงช่วงนี้ปัญหามันเกิดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำยังไงให้มันแก้ปัญหาได้ และทำยังไงที่มันไม่สร้างปัญหาให้รุ่นตัวเขาเอง หรือว่ารุ่นคนถัดๆไปเนี่ยค่ะ เราสอดแทรกไว้กับทุกวิชาทุกการสอนของเราในภาควิชานะคะ จริงๆเป็นสิ่งที่คณะเริ่มเริ่มทำทำมาสักพักแล้วค่ะ ก็คือเราทั้งบุคลากรทั้งเด็กๆนิสิตนักศึกษาเนี่ยค่ะ เราออกไปทำงานข้างนอกด้วย เรียนไปแล้วเราความรู้ ไปทำงานจริง แล้วเอาประสบการณ์จากงานจริงมาประสานกับการที่เรียนรู้ แล้วมันก็เป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างสถาบันการศึกษากับ กับ ชุมชนกับสังคมกับโลกภายนอก เอาความรู้ของเราออกไปด้วย แล้วเราก็เอาประสบการณ์กลับมาใช้เนี่ยค่ะ ซึ่งคณะก็น่าจะ ไปในทิศทางนี้ มากขึ้นให้ชัดขึ้น ด้วยเด็กรุ่นนี้ดูเขาจะแฮปปี้กับการที่เขาได้ออกไปทำอะไร จริงๆ ได้ได้ออกแรงได้ได้คิดได้ได้ทำในสิ่งที่มันเป็นเป็นโจทย์จริงๆเนี่ย ค่อนข้างเขาชอบค่อนข้างชอบมาก เขาได้เห็นปัญหาจากโลกภายนอกจริงๆ แล้วเขาเห็นปัญหาเขาด้วยว่าสิ่งที่เขาเรียนอ่ะมันมีอะไรที่เขายังไม่รู้หรือยังรู้ไม่พอ เขาต้องกลับมาพัฒนาตัวเองแบบไหนเนี่ยค่ะ ก็ในมุมของนักออกแบบเป็นอาจารย์ที่สอนนักออกแบบ สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือว่า เมื่อเราเป็นนักออกแบบเราไม่ได้ออกแบบให้ตัวเราเองอะค่ะ เราออกแบบให้คนอื่น แล้วเราก็ต้องคิดถึงทั้งตัวเองทั้งคนอื่นและ โลกรอบๆตัวของเรา เพื่อให้ อย่างน้อยในชีวิตประจำวันของทุกๆคนเนี่ยมันมีคุณภาพแล้วมันก็มีความสุข